สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Laksamon ชาแนลนะคะ วันนี้ Laksamon นะคะ ก็จะพามาดูมะม่วงหน้าบ้านนะคะ ตอนนี้มะม่วงหน้าบ้านของเราก็ลูกโตแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ โตแล้วนะคะ นี่ ไม่ต้องไม้สอยให้ยากเลยนะคะ ลูกกำลังโตค่ะเพื่อนๆ เยอะมาก จะบอกว่าเยอะมากนะคะ ไม่นานค่ะคงได้กินเนาะ ทำข้าวเหนียวมะม่วงนะคะเพื่อนๆ นี่ก็คือ มะม่วงหน้าบ้านของ Laksamon เองนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศ หน้าบ้านเนาะ บรรยากาศหน้าบ้านของ Laksamon มาฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็น ต้นบอนนะคะ ต้นบอน นี่ค่ะ ก็ได้จากเพื่อนบ้างนะคะ แล้วเราก็มาขยายเขาเองนะคะ นี่ก็ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะพาไปฝั่งหนึ่งก็คือ ต้นมะเขือของเรา เยอะมากค่ะ นี่ค่ะ เห็นกันไหมคะ เยอะมาก นี่ค่ะ เป็นมะเขือเทศเนาะ ลูกเยอะมากเลย นี่ก็คือ บริเวณ บ้านนะคะ บริเวณบ้านของเรา แล้วก็ภูมิใจเนาะ มะม่วงก็เยอะเหมือนกันปีนี้ ออกลูกเยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ไม่ต้องเอาไม้สอยให้ยากเลยนะคะ อยู่นิดเดียวเอง ต้นเขาเล็กค่ะ ต้นเขาไม่โต ต้นเขาไม่ใหญ่ ไม่สูงเนาะ ต้นเขาไม่สูง แล้วก็ลูกเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ นะคะเพื่อนๆ ก็มีต้นไม้รอบๆหน้าบ้านเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ ปลูกเอาไว้ชมเนาะ นี่ค่ะ นี่เราก็ปลูกเอาไว้ชม อันนี้ได้จากร้านที่เขาขายน้ำ ก็ไปขอเขามานะคะ ทุกอย่างขอเขาล้วนๆเลยค่ะ ไม่ได้ซื้อเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็มาขยาย อย่างตอนนี้ตรงนี้เราก็ขยาย คือเขาก็ออกเยอะแล้ว เราก็มาทำแบบเป็นกระถางเล็กๆเนาะ นี่ค่ะ เป็นกระถางเล็กๆ นี่ค่ะ นี่นะคะ ทำเป็นกระถางเล็กๆแบบนี้ แล้วเราก็จะได้ อีกกระถางหนึ่งนะคะคือต่อยอดไปเรื่อยๆค่ะอันไหนที่เราเห็นว่ามันสวยมันงามแล้วก็ ตีสนิทนิดนึงแล้วเราก็ขอมาแล้วเราก็เอามาขยายเสร็จปุ๊บมันก็เยอะเท่าที่เห็นเลยนะคะไม่ใช่น้อยๆนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เท่าที่เห็นเลยค่ะที่อยู่ตรงข้างหน้านะคะเยอะมาก เป็นการที่เราตีสนิทกับใคร สักคนหนึ่งอยากได้ของเขาใช่ไหมคะอยากได้ต้นไม้อยากได้อะไรแล้วก็ แต่เขาก็ใจดีนะเพื่อนๆก็ใจดีเขาก็แบ่งมาให้นะคะส่วนมากจะเป็นเพื่อนสนิทมากกว่าที่เขาแบ่งมาให้ก็อย่างต้นนี้นะคะ ต้นนี้นะคะที่เขาแบ่งมาให้เรา แบ่งมาให้ลักษมน <laughs> ไม่ใช่ให้เรานะคะให้ลักษมนนะคะ นี่สวยมากเลยค่ะทีแรกนึกว่าเขา จะไปแล้วแต่ว่าไม่เลยนะคะเขาก็แตกใบมาใหม่ แล้วก็สวยเหมือนเดิมค่ะเขากัดสีของเขาเองนะคะเพื่อนๆเขากัดสีของเขาเอง สีสวยมากค่ะ นี่ค่ะเขากัดสีของเขาเองนะคะคือเขาแตกใบมาใหม่ๆเลยนะคะ อันนี้ก็ได้จากแม่กำนันมาเราก็จะพยายามให้เขาแข็งแรงเนาะ แต่เราไม่มีตู้เหมือนที่แม่กำนันแต่เราก็ทำให้เขาอยู่กับแสงอยู่กับเพื่อนๆได้แต่ก็อยู่ในร่มนะคะ นี่ค่ะตัวนี้เราก็ได้มาแล้วก็มาขยายให้เขาแตกใบแตกเราก็จะพยายาม ให้เขาแบบ ให้อยู่กับเรานานๆ <laughs> นี่ค่ะถ้าเขาแตกใบนี่ใกล้แล้วนะคะใกล้แล้วอีกนิดเดียวเอง เริ่มจะแบบ เยอะมากค่ะเยอะมากที่สวนหน้าบ้าน คือตื่นขึ้นมาปุ๊บ เห็นแล้วมันชื่นใจนะคะ ต้นฮกหลงกวนฮองเฮาอะไรประมาณนี้นะคะอันไหนที่ ต้นของเขา จะใจนี่เราก็หมายถึงว่าต้นของเขาเหมือนกับจะไม่รอดหรือไม่ใบเนาะใบของเขาจะเป็นแบบนี้เราก็เด็ดออกได้เลยค่ะ เอาออกได้เลยไม่ต้องเอาไว้นะคะเพื่อนๆ นี่ไม่ต้องเอาไว้นะคะ นี่ถุงเงินถุงทองกำลังแตกใบแล้วค่ะถุงเงินถุงทองนะคะใบที่2ที่3กำลังขึ้นอันนี้ก็นึกว่าจะไปแหละไม่ไปแหละเขาก็ มาแล้วค่ะ ออกมาแล้วนี่ก็ มีอยู่ต้นเดียวค่ะมีต้นเดียว นี่ก็เราก็เด็ดออกอย่างนี้เลยนะคะเพราะว่าเขาจะแทงใบแทงนี่ขึ้นมาใหม่นะคะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวค่ะว่าเขาจะตายที่จริงเขาไม่ตายเขาไม่ไปไหนหรอกค่ะเขาก็อยู่ที่นี่แหละ นะคะใบเก่าไปใบใหม่มานะคะไม่ต้องห่วงค่ะ นี่เราก็เอาออกเลยนะคะ อันนี้เป็นปุ๋ย <laughs> ปุ๋ยอาจจะมีน้ำขังเดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดตรงนี้นะคะ นี่ก็อีกฝั่งหนึ่ง ต้นนี้ด้วยนะ อันนี้ปลูกนานแล้วค่ะ อันนี้ปลูกนานแล้ว นี่ค่ะกำลัง เขาอยู่ในท่อของเขา นี่ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะนี่เริ่มเป็นดอกแล้วค่ะ อันนี้คือว่านสี่ทิศนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนที่เขาเป็นดอกแล้วกันนะคะ ก็จะหากระถางมาเปลี่ยนให้เขาเหมือนกัน ให้เขาอยู่ในกระถางสวยๆหน่อยเนาะค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เขายังอยู่ในถุงดำอยู่เลย นี่ค่ะ ก็ว่านสี่ทิศนะคะ คนละสีก็มีดอกกระเจียวบ้าง เดี๋ยวดอกกระเจียวเขาก็จะมีอยู่ประมาณหน้าฝนนะคะ เดี๋ยวลักษมนก็จะไปย้ายของเขาใส่กระถางให้หมดเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่กำลังสวยเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม นะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ บ๊ายบายค่ะ